เฮ้ยใครอะใครอะ
เฮ้ยแกเป็นใครเฮ้ยเฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนอะ
อะไร
ฟังค่ะทุกคน ที่นี่ เป็นห้องเย็น และห้องนี้ก็มีกฎ
กดอะไรคะเราไม่อยากเล่นก่อนเราอยากอยู่บ้านใช่ค่ะเรากำลังนอนแซ่บๆอยู่ทำไมต้องให้เรามาอยู่นี่
ทำไมทำไมเราถึงอยู่นี่ได้ครับ
ถ้าทุกคน ผ่านห้องนี้ไปได้ ทุกคนจะผ่านวิชานี้ค่ะ
เราไม่อยากผ่านวิชานี้เราอยากกลับบ้าน
วิชาอะไรครับอันนี้วิชาอันนี้ป่ะศิลปะป่ะผมตกวิชาศิลปะ
อยากผ่านวิชาอะไรแค่เล่นเกมไปกับพวกเราพวกคุณจะได้เก่ง
เราแต่ตอนนี้เราติดศูนย์ทุกวิชาเลยค่ะแกติดศูนย์ปะติดติดทั้งรอติดทั้งศูนย์ติดทั้งข้อสอบ
แต่ก็
แปลว่า แปลว่าเขาให้เรามาอยู่ที่นี่เพื่อให้เราผ่าน
จริงเหรอวะมีจริงเหรอ
คุณไปโรงเรียนเวทมนต์เหรอ
ก็เป็นโรงเรียนที่พิเศษกว่าที่อื่นละกันค่ะ
แล้วคุณจะไปแก้สูตรให้คุณครูยังไงอาจารย์ปิดห้องล็อกขนาดนั้น
แค่คุณทำตามกฎเหล่านี้ เกรดของคุณก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม
เอาเว้ยลุยเราจะได้เกรดสี่ครับ
เฮ้ยเธออยู่ปอะไรอ่ะ ปหนึ่ง
อุ้ยแล้วปออะไรเรา
อนุบาลสอง
อุ้ยหนักเลยทีนี้แล้วเราแล้วเราล่ะ
อนุบาลหนึ่ง
โอ้โหกูยังไม่เกิดเลยอ่ะ อ่าอะไรเร็วเหอะกดเกิดอะไรเข้ามาเหอะอะไรกดมีกดด้วยเหรออาจารย์
อยากกลับบ้านแล้วเร็วๆง่วงก็ง่วงนี่มันเที่ยงคืนนะ
ฟังค่ะ นี่คือกฎในเวลาเที่ยงคืน และบอกเลยว่ากฎพวกนี้ไม่ใช่กฎที่พวกเราตั้งขึ้นมาเองแต่อย่างใดแต่มันคือกฎ ที่โรงเรียนนี้เป็นคนตั้ง และเคยมีคนไม่ผ่านวิชานี้มาแล้วหลายคน
จริงเหรอ
โอ้ มันจะไปยากอะไรวะ
เออ ก็ใช้ง่าย
กฎข้อที่หนึ่งห้ามหนีออกจากที่นี่จนจะทำภารกิจจนสำเร็จ
ๆเออจะให้เราทำภารกิจอะไรพูดมาเถอะจะมาอ่านกงอ่านกฎอะไรได้เบื่อ
และข้อที่สองหากไฟดับให้จุดเทียน
ในเทียน
เทียนว่า
หาเองสิ
หาเองด้วยอ่ะแล้วยังไง
และห้ามให้เทียนดับเป็นอันขาดถ้าเทียนดับเท่ากับ
ตาย
เฮ้ย
ตายจริงเหรอแต่ดีนะไฟยังไม่ดับอืมก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มัน
ข้อที่สาม
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับแล้วเราจะทำไหม โอเค
ข้อที่สาม หากได้ยินเสียงเคาะประตู ให้ออกไปดูจะมีผีมาขอขนม
และไหนขนม
ก็เดี๋ยวผีมาขอ
เดี๋ยวนะ
นั่นไหนผี
ผีเหรอ
เออลืมเลยผี
ผีขอขนมเราเหรอเฮ้ย เฮ้ยนี่เราเรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ
ฟัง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 
อ๋อโอเคครับโอเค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 
แต่ถ้าผีไม่พูดอะไรให้รีบปิดประตู และ ล็อกให้สนิท แล้วให้รีบหาที่แอบและซ่อนจนกว่าผีจะหายไป
อุ้ย
น่ากลัวจังวะ
แล้วเราจะรู้ว่าผีมันพูดไม่พูดอ่ะ
อุ้ยแล้วไม่เรียนไม่ได้หรอ
ใช่
ไม่ได้
ไม่ไม่เอาก็ได้อ่ะ
เราไปเราขอกลับไปแก้สูตรแก้รอเองก็ได้นะ
พวกเธอเข้ามาแล้วถ้าพวกเธอไม่ทำตามกฎให้ครบทุกข้อพวกเธอออกไปไม่ได้
ข้อที่สี่ในเวลาตีสามให้เอาเนื้อสดๆออกมาจัดจานแล้วนำไปไว้หน้าห้องพร้อมปักธูป ในห้องเรียนในชั้นหนึ่ง สองและสาม
คนรู้ว่า
เดี๋ยวนะเอาเนื้อสดๆเลยเหรอวะ
อืม
ใครจะไปกล้าหยิบอ่ะ
เนาะ
จะเจ็บข้อห้าในเวลาตีห้าให้อยู่ในห้องน้ำชั้นสามไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามออกมาเด็ดขาด
มันมีอะไรเหรอครับ
ใช่ เรากลัวเราอยากกลับบ้านพ่อกับแม่รอเราอยู่
ไม่เอาไม่เรียนแล้ว
ทำภารกิจสำเร็จแล้วก็คุณก็จะได้กลับไปหาครอบครัวของคุณ
แล้วทำไมเราต้องทำกฎตามพวกคุณบอกเราด้วยคุณเป็นไผ
เออพูดไป
ถ้าพวกคุณไม่ทำ
ฮะ
เฮ้ย
No
อะไรเหรอ
no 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 ไม่อยากตุย
โอ้ยกูนอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
ใช่
มาทำไม
เร็วๆดิมันเบื่อมากเลยนะที่เราต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
กดกดบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออแล้วอะไรเอาไฟเฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะกดมีกฎว่าห้ามห้ามไปเอาหาเทียนเร็ว
เฮีย
หาเทียน
เฮีย
ไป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 หาเทียน
เฮียอยู่ไหน
ไปหาเทียนเร็วไปหาเทียน
เร็วเร็วเฮีย
หาเทียนดิหาเทียนดิ
ไม่มีเทียนนะ
เจอเทียนยัง อุ้ยเจอเทียนแล้ว ไงเธอเธอเจอเทียนแล้วเหรอ
เราเจอเทียนแล้วเอ้ยพวกเราเจอเทียนกันยัง ยังเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปได้ใช่ไหม
เจอเทียนแล้ว
ไปได้ น้องเจอเทียนกันยังเจอแล้ว
เจอยัง
โอเค แล้วทีนี้เขาบอกว่าจะมีคนมาเคาะห้องให้เปิดประตู แล้วเอาขนมให้เขา แล้วขนมเราอยู่ไหนอะ
เขาบอกว่าอยู่ในตู้เย็น
อ้าว
เอางี้เอางี้เอางี้เราแยกกันหาดีกว่า
เอางี้ เออ แยกกันไปหาตู้เย็นใครจะเป็น
หนูจะไปชั้นสองชั้นสาม
โอเค
มาเราแยกกันนะ
ถ้าน้องเจอตู้เย็นแล้วให้รีบลงมาหาพี่นะ
เฮ้ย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 จุดไฟหน่อยจุดไฟหน่อยเฮ้ยโอเค
ให้ทันก่อนเที่ยงคืน อย่าทำให้ไฟตัวเองดับนะเพราะไม่งั้น
พยายามอย่าให้ไฟดับนะ
เพราะไม่งั้นแกอาจจะตุยได้ ห้องนี้เราไม่อยากตุยนะเว้ยเรามีพ่อกับแม่ที่รอพวกเราอยู่บ้าน
ไปสู้ๆ
บ้านสู้
ไป
เราต้องหาตู้เย็นให้ได้เธอบ๊ายบาย
สู้ๆ ไป บ๊ายบาย
เธอแยกกับเราเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไปโชคดีนะ
ปอนหาตู้เย็นให้ได้นะ
ได้ น่ากลัวจังเลยอะห้องน้ำเหรอวะ เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลยมีไหมวะขนม ขนมมันจะอยู่ในที่นี่ได้ยังไงไม่น่ามีหรอก ขนมอยู่ไหนวะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ่างล้างหน้า เฮ้ยมีขนมไหมวะเฮ้ย เชี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยที่นี่โรงเรียนที่นี่มันดูแปลกๆอ่ะ เฮ้ย ตาใครวะ
แล้วฉันจะรู้ไหมว่าตู้เย็นอยู่ที่ไหนเนี่ย มันมืดไปหมดเลย ฉันกลัว มันน่ากลัวไปหมดเลยอะ ทำไมเขาต้องให้ฉันมาเล่นอะไรแบบนี้
ในตู้เย็นอะ นี่หรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นมีเลยอะ ไปห้องต่อไปดีกว่า กลัวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย มันหายากมากเลย
เทียนติดได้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 ตู้เย็นอยู่ไหน ตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ไหนวะ ตู้เย็นตู้เย็นจงมาเดี๋ยวผีจะมาผีจะมากี่โมงผีจะมาตอนกี่โมงเกิดมาชาตินี้ฉันไม่เคยเจอผีฉันต้องมาเจอผีเหรอเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ห้องแดงโอ้ยอะไรอ่ะ ห้ามคนเข้าเฮ้ยมันใช่จริงเหรอขนมมันจะอยู่ตรงนี้จริงเหรอ โอ้ สาเลย ขนมเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันดูแปลกๆว่ะ แต่ดูไม่น่าใช่ขนมอ่ะเฮ้ยไม่เอาไม่ยุ่งดีกว่า อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย กูอยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้าน กูอยากกลับบ้าน อะไรเนี่ย ที่นี่ที่ไหน เชี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้ my god โอ้ shit ขนมไม่มีเลยเหรอวะ วันนี้กูมาตามหาขนมกูเจออะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเป็นไง
ไม่เจอ
ไม่เจอเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย นี่ก็หาไม่เจอเหมือนกันชั้นหนึ่งชั้นสองอันนี้ไปหาชั้นสองชั้นสามใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าอยู่ด้านนอกแล้วอยู่ตรงนี้แหละ อะไรคนเดินไปไหนอะเพื่อนเราอะ
กำลังลงมา
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ หรือว่า จับเป็น ใช่แล้ว มันคือ ตู้เย็น ไหนขนม โอ้ my god มันคือขนม เดี๋ยวฉันต้องไปบอกเพื่อนก่อนทุกคนอยู่ไหน ทุกคน
เป็นไงบ้างเจอไหมอ่ะ
พี่เจอตู้เย็นแล้ว แล้วเพื่อนอยู่คนนึงล่ะ
กำลังลงมา
ทำไมปล่อยเพื่อนอ่ะน้องปล่อยเพื่อนได้ยังไง
เขาเดินตามหลังหนูมานะ
ไฟเขาดับไหม
ไม่รู้
เฮ้ยเอาดี
อย่าบอกนะว่า ไฟดับ
ไม่เขาดับแล้วเหรอเฮ้ยเราไม่อยากไฟดับไม่อยากไฟดับ
เราต้องไม่
เลยเหรอ
ในตู้เย็นนี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ย
เป็นไง
เราเจอตู้เย็นแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ตรงไหน
ไหนตู้เย็นอยู่ไหนอะ
เราอยู่เจออยู่ตรงนี้เลย
ไหนอะ อ้าว
เราเจออยู่ตรงนี้จริง
ไหนอะ
หายไปไหนอะ
ๆเราเจอตู้เย็นอยู่ตรงนี้
เอ้า
มีคนหายไปแล้ว มีคนตายไปแล้ว
เอาแล้วเพื่อนเราอะ
ไปแล้วเทียนดับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตู้เย็นหายเมื่อกี้เจอตู้เย็นอยู่ตรงนี้
เพื่อนเรา ตุยแล้วเหรอ
ใช่
ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องรีบหาตู้เย็น
ไป
แล้ว
ไปหา
แยกกันแยกกัน
อ้าวอ้าวนี่ไง
หาเจอเหรอ เฮ้ย เฮ้ยตู้เย็น
ใช่ ไม่เอาเลย
มีขนมไหม
ขนม
ขนมขนมขนมเก็บไว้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 
โอเค
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
นี่ใช่ปะเนื้อสดที่เขาหมายถึง
อุ้ยเอาไว้ดีกว่ามันมันจะมันจะเสีย
เรารีบไปก่อนที่จะมีคนเคาะประตูเถอะไป
ไป ไปเตรียมไปเตรียม
แปลว่าเนื้อสดค่อยอีกทีใช่ปะ
ใช่
คือถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยยังไงเราก็ไม่รอดแล้วเว้ย
เออ
คือมันยากมากเลยแล้วที่จะทำให้ไฟนี่มันติดตลอดเวลา
แล้วนี่ไฟไฟก็เริ่มกระพริบกระพริบแล้วเนี่ย
และอีกอย่างนะ ใช่มันเริ่มแบบเอาไม่อยู่แล้วอะแล้วอะไรเนี่ย
ข่าวไฟดับก็
ได้ยินเสียงเคาะประตู
เออจะมีผีมาขอขนมแต่ถ้าผีไม่พูดอะไรให้รีบปิดประตูและล็อกให้สนิทแล้วหาที่แอบจนกว่าผีจะหายไป คือมีแค่ขนมก็พอแล้วไหมอ่ะแล้วคือถ้า ผีไม่พูดเราก็ต้องไปรีบแอบเหรอ
ใช่แล้วเราไม่มีที่แอบตรงไหนเลยอะ
ใช่แล้วดูดิห้องก็โล่งๆอ่ะแล้วเราจะรอดกันไหมล่ะ
เฮ้ย อะไร
เกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีเสียงของเคาะประตูแล้ว
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเร็วไปเร็วขนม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 เอาขนมไปไปเร็ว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  เฮ้ยเสียงเขาโคตรดังอ่ะเฮ้ย เฮ้ย มันผีจริงเหรอวะ แกเปิดเลยนะ แกเปิดเลย
เขาจะพูดไหม
ขอขนมหน่อยได้ไหม
อ่า
โล
โอเค อ่ะเอาไปให้หมดเลยอ่ะ
ไม่อย่าหมดดิ
เอาทำไมอ่ะ
เรามาสองคนนะ
อ่า เหลือไว้หนึ่งเนาะ เก็บไว้โอเคไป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 ก็ไป ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
รอด
โอเคกูรอดแล้ว
ดีนะดีนะเขาพูด
ดีนะเขาพูด
ฉันโล่งอกหน่อย
แต่ถ้าเขาไม่พูดก็คือ
ดู
เราต้องหนีใช่ไหม
ใช่ แล้วเขาต้องมาขออีกไหมอ่ะ
ไม่คงไม่คอแล้วหรอกมั้ง
จริงเหรอ
ไปเถอะเราเราเราไปที่ของเราเถอะ
เออ
ตอนนี้เป็นเวลา
เขาบอกมัน มันขออีกแล้ว เดี๋ยวว่านะ
ไปแกไปเลย ไปไปเลย
แกนี่เป็นผู้ชายก็ไปเปิดดิ
อะไรใช่เป็นตอน เปิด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 แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ขอขนมใช่ไหมคะ ขอใช่ไหม
เอาขนมไหมคะ
เอาไปไหมเอาไหม
พูดสิ
พูดไหม
ขอขนมใช่ไหมคะ
เอาขนมใช่ไหม
พูดสิ พูดสิ
ชิบหายแล้วเราหนีดิรออะไรอะ
เอาตายแล้ว
ไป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 เข้าไปนี่เอ้ยเอ้ยมานี่ เร็วเร็วเร็วเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องเร็ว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 
รีบไปเยี่ย เยี่ยเร็วเยี่ย
ผีมา หนีหนี
มันเป็นไปบนที่บอก พี่มาแล้ว
โอ้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลย
เมื่อไหร่เราจะรอด
ขยันเดินซะด้วย มันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยมันไปแล้วเว้ยไปแล้ว รอแล้วเว้ยผีโง่
เอ้ยเรารอดตอนนี้ฉันเหนื่อยมากแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ย ตอนนี้เราตีสองห้าสิบเจ็ดแล้ว
ตายแล้ว
จะตีสามแล้วเว้ย เราต้องไปเตรียมของ
ไปต่อ อะไรวะเนี่ย
ไปเราต้องไปหาตู้เย็นแล้วก็ไปเตรียมชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วจุดธูปไปไปเลย
เหนื่อยแล้ว
ไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหววะมันมืดมากอ่ะ นี่ที่จำได้มันมีแพ็คน้ำมันมีแพ็คน้ำมันก็จะเป็นตู้เย็น
พี่เอิร์ธเจอแล้ว
โอ้ โอ้ my god แกหมูอยู่ไหน
เฮ้ยเจอหมูไหม
นี่ไง
โอเคไป
ไปเลยค่ะ
จานอ่ะจานใส่จานทูบอยู่ทูบเห็นทูบไหม
จานอยู่นี่
แล้วทูบเหรอพี่
ทูบเหมือนเห็นอยู่ในห้องนั้นนะ
ไปดูดิปะเดี๋ยวหาให้เอางี้ไปเตรียมไปเตรียมใจอยู่ชั้นสอง
โอเค
เอ้ยชั้นหนึ่งก่อนไปชั้นหนึ่งเดี๋ยวไปหาทูบให้
ชั้นหนึ่งก็อยู่ชั้นนี้
เออเร็วเร็วตีสามแล้ว
ไป เร็วเร็วเร็ว
แล้วเอาเร็ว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 
เนี่ย
อ่ะ ทูบปักทูบเลยโอ้ยได้ไหม
โอเคได้แล้ว ไงต่อเรื่องไงต่อ
แล้วเราก็ไปชั้นชั้นสองต่อไปเดิน
เฮ้ยชั้นสอง
ไปชั้นสอง
ไป
ไปเร็ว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 
ตีสามแล้ว
สามแล้ว
ระวังไฟดับ
เร็วเร็วเฮ้ยทำไมชั้นนี้น่ากลัว
มันมืด
โอ้ยมืดมาก มืดมาก
นี่ใช่ไหม
ใช่ไหมห้องนี้ป่ะเอาเลยวาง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 เลย อันนี้ทุบทุบทุบนี่เอาทุบทุบ ไป
เดี๋ยวชั้นสามมันไม่ทันแล้วอ่ะ แล้วผีมันกินหรือยังอ่ะ
ไหนห้องไหนห้องไหนห้องนี้ใช่ไหม โอเค อ่า
เรามาแอบห้องนี้ไหม
แอบทำไมอ่ะมีอะไรเหรอ
ก็อยากรู้ไงว่ามันจะมีคนจะมีอะไรมากินจริงๆหรือเปล่า
จริงเหรอมีคนมีคนมากินด้วยเหรอ
อ๋อก็มันก็ต้องเป็นผีกินหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราเปล่า
น่ะใช่ น้ำเองนี่หว่า เฮ้ย แกเป็นผีแล้ว
แกไม่รอดแล้วเหรอ เชียร์แล้วไงกู เอางี้ดีกว่าเรารีบลงไปข้างล่างดีกว่ายิ่งอยู่ยิ่งน่ากลัว
เสร็จแล้วยังไงต่อทีนี้ เอ้า ไม่ได้ได้ไงอ่ะ
มาตั้งนานแล้วทำอะไรอยู่ ข้างบนตั้งนาน
เฮ้ยเมื่อกี้เขาอยู่ข้างหลังเราปะ
ใช่
เออช่างเถอะไปเหลืออะไรอีกอ่ะ
เฮ้ย ตอนนี้เหลือแค่ตีห้าเท่านั้นแหละ
ตีห้า เหนื่อยอ่ะ
โหวิ่งขึ้นลงขึ้นลงก็เหนื่อยเลยเนาะ
เราใช้เวลาการเอาเนื้อไปวางก็เกือบเป็นชั่วโมงแล้วเฮ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตีห้า ในเวลาตีห้าให้อยู่ในห้องน้ำชั้นสามไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามออก
เฮ้ย เหมือนมีใครเคาะหรือเปล่าวะไปดูดิปะ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ตีห้า มันก็ผีดิเราเนี่ยต้องวิ่งไป
ไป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 เร็วเร็วเร็ว
ชั้นสามมาเธอต้องไปอยู่ในห้องน้ำ
ตีห้าแล้วเว้ย จะทัน
ไม่ใช่ผีจะออกมาแล้วเหรอ
ไปเร็ว
ถ้าผีออกมาเราก็คงตุยแย่แน่เลยอ่ะ เราไม่อยากตุยอ่ะ มันพาเรามาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแต่ถ้าเรา อยู่ชั้นอยู่ชั้นสามโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเราก็ออกมาแล้วก็ออกแล้วก็จบเลยไง ผ่านแล้ว
ใช่
เราก็จบแล้วไง
ใช่เหรอ
สบายชิวไป ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
จริงเหรอ
เออแค่นี้แหละก็จบแล้ว
หมายถึงที่เราแค่เข้าห้องน้ำกันเฉยๆใช่ไหม
ก็แค่อยู่ในห้องน้ำเฉยๆไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ไม่น่ามีอะไรหรอก
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมเธอพูดแปลกๆเฮ้ย
ก็มันไม่น่ามีอะไร
เฮ้ยเธอร้องทำไม เฮ้ย เขาไฟดับ อย่าว่านะ เขาเป็น เขาเป็นผี